สำนักงานเกษตรอำเภอเหนือคลอง ขอนำเสนอผลการดำเนินงานประจำเดือนสิงหาคม 2565 เจ้าหน้าที่และผู้แทนสมาชิกวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ปั๊มน้ำมัน ตำบลคลองขนานและตำบลปกาไสย ร่วมประชุมสัมมนาการทบทวนการดำเนินงาน และวางแผนบริหารการจัดการกลุ่มเกษตรกร โครงการ SC POP เข้าร่วมรับชมการถ่ายทอดสดงานเปิดตัว โครงการคุ้มครองอุบัติเหตุเซฟเกษตรอาสา โดยมีดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานในพิธีเปิด ผ่านช่องทาง Facebook Live ทางเพจเศรษฐกิจการเกษตรเพื่อประชาชน ร่วมสัมมนาเชิงปฏิบัติการเจ้าหน้าที่ด้านดินปุ๋ยระดับประเทศ ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting หลักสูตรรู้ดินรู้ปุ๋ยและขับเคลื่อนสดปช.สู่ความสำเร็จครั้งที่ 3 ร่วมปฏิบัติงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร โดยมีการบูรณาการจัดงานร่วมกับงานจังหวัดกระบี่เคลื่อนที่ มีส่วนราชการให้บริการถึง 43 หน่วยงาน จัดขึ้น ณ โรงเรียนบ้านห้วยน้ำแก้ว หมู่ที่ 6 ตำบลหน้าเขา อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ ลงพื้นที่ตำบลห้วยยูง เพื่อสำรวจจัดเก็บข้อมูลเกษตรกรผู้ปลูกโกโก้ เข้าร่วมประชุมประจำเดือน พร้อมจัดทำประชาคมเกษตรกรผู้ปลูกพืช ในพื้นที่หมู่ที่ 3 บ้านห้วยยูงใต้ ตำบลห้วยยูง อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ ลงพื้นที่ตรวจสอบแปลงมะพร้าวในพื้นที่ตำบลห้วยยูง พื้นที่ปลูกกว่า 50 ไร่ พบการทำลายของด้วงแรดกว่า 400 ต้น เนื่องจากบริเวณใกล้เคียงมีการปรับพื้นที่ปลูกปั๊มน้ำมันทดแทน โดยกำจัดซากได้ไม่ดี จึงเป็นแหล่งเพาะขยายพันธุ์ของด้วงแรด เข้าร่วมการสนทนาแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องการปลูกทุเรียน ณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน โครงการส่งเสริมแปลงสาธิตเกษตรหมู่บ้าน ตำบลโคกยาง อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนครัวเรือนเป้าหมาย การขับเคลื่อนการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดกระบี่ ตามปฏิบัติการกระบี่สเตดี้ ในพื้นที่ตำบลคลองเขม้าและตำบลห้วยยูง ลงพื้นที่ติดตามเยี่ยมเยียนการดำเนินงานของกลุ่มแปลงใหญ่ปั๊มน้ำมัน ตำบลปะกาไสย ณ ที่ทำการกลุ่มแปลงใหญ่ปั๊มน้ำมันตำบลปะกาไสย